สวัสดีค่ะ สาจากร้านตลอมงคลนะคะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัย ถ้าจะทำประกันภัยก่อนเดินทางมาติดต่อที่ร้านตลอมงคลได้เลยนะคะ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับ แล้วกลับมาเจอกันที่ร้านตลอมงคลเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ ขอให้ลูกค้าเดินทางไปเที่ยวกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ และกลับมาเปลี่ยนกรองแก๊สที่มงคลออโต้เซอร์วิสวันที่ 17 นะคะ
สวัสดีค่ะ เมย์มงคลออโต้เซอร์วิสนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ แล้วก็ขอให้เที่ยวให้สนุก แล้วก็กลับมาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการที่ร้านมงคลนะคะ มาที่เดียวจบครบทุกบริการอย่างแน่นอนค่ะ เจอกันหลังสงกรานต์นะคะ เมาไม่ขับนะคะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะกะทิเอง ยังไงก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการ ก่อนการเดินทางไปเที่ยววันสงกรานต์กันนะคะ แล้วก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านเดินทางกลับบ้าน หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยปลอดภัยและขอให้สนุกสนานกันทุกๆท่านเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืม กลับมาแล้วเข้ามาตรวจสภาพรถ ที่มงคลออโต้เซอร์วิสกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางไปทำงานนะจ๊ะ เมาไม่ขับนะอย่าลืมแล้วเจอกันที่มงคลออโต้เซอร์วิสบ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า กลับบ้านปีใหม่เดินทางปลอดภัยนะคะ ทั้งขาไปและขากลับ ก่อนกลับบ้านอย่าลืม ตรวจสภาพรถนะคะ เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้านและขากลับนะคะ กลับมาตรวจสภาพรถที่มงคลออโต้เซอร์วิสวันที่ 17 เมษายนจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย <laughs> แล้วเจอกันหลังสงกรานต์นะครับ